那几几多米都不结婚了，别牛啊。
ว้าว สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็อ่า เห็นผึ้งแล้วทุกคน ผึ้งน้อย คิดว่าผึ้งแหละ บ่ฮู้เนาะภาษาลาวว่าแนวใดเนาะ เบิ่งกันเนาะ <coughs> นี่ทุกคน นี่เนาะทุกคน อันนี้เนาะ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นไหมครับทุกคน นี่ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอาสิขุดสิขุดเนาะทุกคน ว่ามีหรือว่าบ่มีบ่ฮู้เนาะทุกคน ไม่รู้นะครับว่ามีหรือไม่มี
那就那没呢。
ว้าว
那几几多米都不结婚了，别牛啊！啊，这个
โอ้
有都别要，有就多久。
ว้าว อันนั้นก็มา นี่ทุกคนโอ้โห เดี๋ยวอาสิกินให้เบิ่งนะทุกคน
จะแซ่บนะแซ่บ อ๋อสดชื่นทุกคน อืมสดชื่นมาก
อืมหวานมาก
ทุกคน
อันนี้นะทุกคน อันนี้คือน้ำน้ำ น้ำผึ้ง
落就走，
น้ำหวาน
就就自己呢。
อันนี้คือ
ส่งนะส่ง
อืม นี่ เดี๋ยวอาสิขุดออกนะทุกคน
哎，福建了就。
นี่กัน น้ำหวานนะทุกคน
เห็นพวกวัน
นี่โอ้
ตัวปะ
นี่จ่อเลย โอ้ทุกคน
我就说，啊，别去这就没叫，他个把你的单用，
อืม
他用个把你的单的，
โอ้น้ำผึ้ง
是怎样？
นี่
是那个八 M，有。
โอ้ไม่สาดได้
是八级吗？
แต่บัววันเด
别去个单吗？
มันโดนยัง ไม่เชื่อ
啊，不八级吗？这个。
ว้าว ทุกคน นี่ โอ้โห
老别去活动，那就嗯是。
โหทุกคน นี่ทุกคน โอ้น้ำผึ้งว้าว นี่ โอ้โห นี่ทุกคนน้ำผึ้งเนาะทุกคน ว้าว ที่นี่ก็มีเนาะทุกคน นี่ ประมาณซ้ำนี่เนาะหางานตัว ประมาณซ้ำนี่เนาะทุกคนนี่ โอ้ ได้ง่าย ไป นี่ทุกคน อันนี้ก็คือขี้มันเนาะทุกคน เอาเยอะนะ
那咋了还俺啥有了呢？
นี่ นี่น้ำผึ้งนะทุกคน อืม อืมหวานมากเลย และสำหรับวิดีโอนี้ก็สำนี้เลยทุกคนขอให้สวัสดี